แน่นอนว่าคุณอาจจะเป็นคนที่กำลังเริ่มสนใจในการทำบ้าน smart home เนาะซึ่งการทำบ้าน smart home เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายคลื่นหลากหลายสัญญาณหลากหลายรูปแบบ หลากหลายเป้าหมายของแต่ละคนที่อยากจะทำบ้าน smart home เนาะบางคนที่ต้องการพวกแบบบ้านความสะดวกสบาย บางคนก็ต้องการบ้านแบบความปลอดภัย บางคนก็ต้องการบ้านที่ตอบสนองต่อเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างดี หรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำให้บ้านประหยัดพลังงาน หรือว่าเพิ่มความบันเทิงในบ้าน ซึ่งทีเนี้ยการทำบ้าน smart home นะแน่นอนว่าเราจะต้องรู้เรื่องของเป้าหมาย พอเป้าหมายเสร็จเราก็ต้องไปรู้อีกว่าคลื่นสัญญาณแบบไหนบ้าง ที่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานกับบ้านของเรา โดยเฉพาะในเรื่องของคนที่ต้องดูอีกนะว่าบ้าน1ชั้นหรือบ้าน2ชั้นหรือบ้าน3ชั้นหรือว่าคฤหาสน์อะไรแบบนี้ ก็ต้องไปตามดูกันอีกที ซึ่งแน่นอนว่าคนที่กดเข้ามาดูอุปกรณ์ smart home เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็กำลังเริ่มศึกษาทำบ้าน smart home นะว่าอยากจะได้อุปกรณ์ที่ตอบโจทย์ แต่ก็ไม่อยากเสียเงินไปฟรีๆ โดยที่เราก็แน่นอนว่ามันด้วยความที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะมีกังวลบ้างเล็กน้อย แต่ทีเนี้ยด้วยความที่บ้าน smart home ที่ผมได้จัดเซตอุปกรณ์ตามที่เห็นหน้าปกคลิปนี้นะคุณก็จะรู้ว่าเป็นเซตที่แบบเริ่มต้นสำหรับมือใหม่เลย เป็นเซตที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของความสะดวกสบายและก็ความปลอดภัย เพราะว่ามันเป็นแก่นหลักของอุปกรณ์เซตนี้เลย แต่ก่อนอื่นไหนๆก็คนที่เข้ามารับชมรับฟังไลฟ์นี้แล้วก็ขออนุญาตกดแชร์ก่อนนะทุกคน ระหว่างที่เราเพื่อนๆเข้ามารับชมเพิ่มเติม ผมก็ต้องขอถามกันว่า คุณต้องการความสะดวกสบายหรือว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการความสะดวกสบายกด1ถ้าเกิดใครที่ต้องการบ้านที่ตอบโจทย์ต่อความปลอดภัยกด2นะทุกคนนะ ตอนนี้ด้วยความที่อุปกรณ์อ่ะโดยหลักๆของเซตนี้จะมีอยู่5อุปกรณ์หลักๆเนาะซึ่งมันจะเป็นเซตที่ตอบโจทย์ในเรื่องทั้ง2ด้านเลยไม่ว่าจะเป็นด้านความสะดวกสบายหรือด้านความปลอดภัย ซึ่งมันเป็นเซตเริ่มต้นนะเนาะ แต่ผมขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะ แชร์ โอเคกดแชร์แล้วเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าด้วยความที่บ้าน smart home ถ้าคุณเจอเป้าหมายของคุณแล้วนะสิ่งที่คุณต้องทำต่อมาแน่นอนว่านอกจากคลื่นสัญญาณเนี่ย สวัสดีคนดูหนึ่งท่านด้วยนะฮะตอนนี้ด้วยความที่เรื่องของคลื่นสัญญาณมันจะมี Wi-Fi กับ Zigbee แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเกิดใครเป็นบ้านหนึ่งชั้นเนี่ยคุณใช้อุปกรณ์แบบ Wi-Fi มันก็สบายอยู่แล้วเนาะคุณจะไปหาอุปกรณ์ก็ซื้อง่ายประหยัดต้นทุนแถมพวกคลื่นสัญญาณเนี่ยมันกระจายทั่วถึงทั้งบ้านแล้ว อ๋อทักทายสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณเคยใช้อุปกรณ์ smart home มาไหมครับคนที่คอมเมนต์เนี่ย คือขออนุญาตสอบถามหน่อยนะสามารถโต้ตอบกันได้สวัสดีคนดูทั้ง12ท่านด้วยนะฮะตอนนี้ ด้วยความที่อุปกรณ์ smart home เนี่ยนะมันจะมีทั้งตัวของ Wi-Fi แล้วแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นบ้าน 2 ชั้นหรือ 3 ชั้นเนี่ยก็ต้องไปเลือกใช้ทางฝั่งของ Zigbee แต่ซึ่งอุปกรณ์เซตนี้เดี๋ยวผมจะมาเฉลยทีหลังนะว่าจะใช้อุปกรณ์แบบ Wi-Fi หรือ Zigbee แต่ทีนี้เนี่ย ยกตัวอย่างแบบผมมีเป้าหมายด้านการทำบ้านเพิ่มความสะดวกสบายเนาะแน่นอนว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับความสะดวกสบายแต่มันก็ดันบังเอิญจัดเซตมาได้ตอบโจทย์ต่อด้านความสะดวกสบายด้วยแล้วก็เป็นแก่นเกี่ยวกับอุปกรณ์ smart home ที่เรียกได้ว่าเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยและสามารถต่อยอดไปสายอื่นๆได้อีกแต่สองสายหลักๆที่สามารถทำได้คือเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็เรื่องของการเพิ่มความปลอดภัยเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันทำยังไงถึงมาถึง2อุปกรณ์นี้ได้ มาถึง2เป้าหมายนี้ได้แต่ก่อนอื่นถ้าเกิดคนที่เริ่มทำบ้าน smart home จริงๆแล้วอยากหรือว่ายังไม่เคยเริ่มนะแล้วอยากจะเริ่มเนี่ยอุปกรณ์ smart home หลักๆที่คุณจะรู้จักแน่นอนว่าจะต้องเป็นพวกเกี่ยวกับ Wi-Fi เนาะอุปกรณ์ smart home เกี่ยวกับพวก Wi-Fi เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่หลอดไฟ door sensor หรือว่าปลั๊กอัจฉริยะหรืออื่นๆอีกมากมายมันก็เหมือน Zigbee แหละแต่ทีนี้มันต่างกันที่คลื่นสัญญาณและด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่เคยเริ่มจากพวก ผมเคยผิดพลาดมาก่อนด้วยการเลือกอุปกรณ์ที่เป็นคลื่นสัญญาณ Wi-Fi ทั้งที่ว่า มันก็ไม่เชิงว่าผิดพลาดแบบ 100% แต่ว่าด้วยการใช้งานของมันผมไม่ได้เปิด Wi-Fi ตลอดเวลาซึ่งก็ต้องเลือกคลื่นสัญญาณอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นคลื่น Zigbee ทีนี้ด้วยความที่แบบอย่างเช่นหลอดไฟวิสที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นพวกคลื่นสัญญาณ Wi-Fi เนาะด้วยความที่มันเป็นคลื่นสัญญาณ Wi-Fi สำหรับบ้าน1ชั้นตรงนี้ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ทำบ้าน2ชั้นขึ้นมาเมื่อไหร่จะเริ่มมีปัญหาแล้วว่า ด้วยความที่คลื่นสัญญาณมันไม่อาจจะกระจายได้ไม่ทั่วถึงตามจุดเพราะมันมีสิ่งกีดขวางมากมายไม่ว่าจะเป็นกำแพงเฟอร์นิเจอร์หรืออื่นๆอีกมากมายหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะที่เราเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi 2.4 กิกะเฮิรตซ์มันก็จะช่วยกินสัญญาณพวกเนี้ยทำให้ความเสถียรของอุปกรณ์ต่างๆลดน้อยถอยลงไป สวัสดีคนดูทั้ง4ท่านด้วยนะฮะตอนนี้ ด้วยความที่ว่าอุปกรณ์เหล่านี้น่ะมันเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ พวกที่เกี่ยวกับการทำบ้านแน่นอนว่าพอเราไปใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะๆมันก็จะกินสัญญาณเนาะหรือแม้กระทั่งตัวสัญญาณมันก็จะลดน้อยถอยลงไปด้วยความที่ว่าโอเคผมก็เลยตามหาอุปกรณ์ใหม่ๆที่มันน่าจะตอบโจทย์ต่อบ้านของผมมากกว่าที่มันสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งบ้าน1ชั้นบ้าน2ชั้นหรือแม้กระทั่งบ้าน3ชั้นซึ่งสายสัญญา อุปกรณ์ที่ใช้สัญญาณเหล่านั้นที่ผมเจอแล้วคือพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ Zigbee เนาะซึ่งอุปกรณ์ Zigbee เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายรูปแบบ คือจะเรียกได้ว่ามันสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายบ้านขอบคุณคนที่กดไลค์ให้ด้วยนะฮะ ทั้งสองท่านเลยซึ่งตอนนี้ด้วยความที่ว่าคลื่นสัญญาณ Zigbee ผมเลือกมาแล้วสวัสดีคนดูทั้ง29ท่านด้วยนะฮะตอนนี้ ด้วยความที่ว่าคลื่นสัญญาณ Zigbee มันสามารถใช้ได้ทั้งบ้าน1ชั้นบ้าน2ชั้นบ้าน3ชั้น แต่ด้วยความที่บ้านของผมเป็นบ้าน1ชั้นและถ้าบ้านของคุณเป็นบ้าน1ชั้นหรือบ้าน2ชั้นเนี่ยบอกเลยว่าคลื่น Zigbee สามารถช่วยคุณได้ทำไมผมถึงแนะนำว่าให้ใช้ Zigbee เพราะว่า Zigbee มันถูกออกแบบมาให้กินพลังงานน้อยเนาะพอมันกินพลังงานน้อยเนี่ยมันจะช่วยประหยัดเรื่องของค่าไฟได้ด้วยซึ่งอันนี้มันจะช่วยประหยัดค่าไฟในระยะยาวแล้วก็เรื่องที่2คือเรื่องของความเสถียรเนาะความเสถียรของสัญญาณเนี่ยมันสามารถกระจายไปได้เรื่อยๆเพราะว่า คลื่น Zigbee มันจะเปรียบเสมือนผมจะเรียกไงบ้านของเราเปรียบเสมือนรังผึ้งเนาะแล้วคลื่น Zigbee ไอตัวคลื่น Zigbee มันสามารถขยายได้เหมือนรังผึ้งเลยแต่ว่ามันจะต้องมีราชินีหนึ่งตัวที่คอยควบคุมคอยสั่งงานอุปกรณ์ต่างๆซึ่งตัวที่จะคอยสั่งงานและควบคุมอุปกรณ์ต่างๆมันก็จะเป็นตัว gateway รุ่นนี้เลยนะแบบ gateway ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ที่ผมใช้งานอยู่ก็จะเป็น gate เป็น mini gateway เนาะ มันจะมีชื่อรุ่นว่า Multi Mode Gateway ซึ่งตัว gateway ตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งงานอุปกรณ์ต่างๆได้ประมาณ120อุปกรณ์แต่อยากจะแล้วก็ถ้าอยากให้ใช้งานได้อย่างเต็มที่มีประสิทธิภาพจริงๆนะควรใช้อยู่ที่80อุปกรณ์ก็พอแล้ว แต่ที่สำคัญรองรับโหมด Cyber Security ด้วยช่วยป้องกันให้ตัวข้อมูลภายที่เราใช้ภายในมือถือหรือสั่งงานอุปกรณ์เนี่ยไหลเวียนอยู่ภายในบ้านเนาะทำให้มันไม่วิ่งไปทางในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศมากจนเกินไปซึ่งมันจะช่วยเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องคำนวณเป็นอันดับแรกเลยสำหรับคนที่จะเริ่มทำบ้าน smart home ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของพอเรามี gateway แล้วเนาะอุปกรณ์ต่อมาที่เราจะต้องใช้คือเรื่องของตัว Wi-Fi แล้วซึ่งตัว Wi-Fi ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะจะเป็นตัว Wi-Fi ที่รองรับคลื่นสัญญาณ Zigbee เนาะด้วยความที่มันรองรับคลื่นสัญญาณ Zigbee เนี่ยด้วยความที่ว่ามันจะช่วยขยายสัญญาณของตัว Zigbee ให้ไกลขึ้นมันจะเปรียบเสมือนผึ้งที่คอยขยายรังให้กับราชินีเนาะซึ่งพอมันขยายไปไกลๆมันก็จะสามารถทวนสัญญาณได้อีกซึ่งมันก็จะสามารถทวนสัญญาณกับตัวเนี่ยปลั๊กอัจฉริยะได้ด้วยซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าปลั๊กอัจฉริยะเนี่ยมันช่วยนอกจากแค่เสียบปลั๊กแล้วมันทำอะไรได้อีกแต่ที่แน่ๆด้วยความที่เป็นหลอดไฟ Zigbee แล้วจะไม่ลองใช้เลยก็คงจะไม่ได้สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมเข้ามาที่แอป Surlight ก่อนเนาะซึ่งแอป Surlight เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเป็นแอปที่เกี่ยวกับของจีนหรือแม้กระทั่งแอป Tuya อ๋อสวัสดีทักทายสวัสดีครับ ซึ่งแอป Tuya เนี่ย หรือว่าแอป Surlight ก็ได้โดยส่วนใหญ่คนไทยจะใช้แอป Surlight เนาะเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์ม ที่ใช้งานง่ายแพ้ Tuya เลยจริงๆหน้าตามันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ไม่รู้ทำไมว่าทำไมคนถึงใช้แอปพวกตัว ใช้คำว่า Smart Light มากกว่าเอาไม่ใช่แอป Surlight นะทุกคนเป็นแอป Smart Light ซึ่งตัวแอป Smart Light เนี่ยมันก็จะมีหน้าตาเป็นแพลตฟอร์มตัวสีฟ้าๆแบบนี้นะทุกคนเป็นอันแรกด้านบนที่เป็นรูปบ้านเนี่ย ซึ่งเป็นแอปที่ได้รับความนิยมนะและอุปกรณ์เหล่านี้ที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นพวกคลื่นสัญญาณพวก Zigbee กับ Wi-Fi แต่ว่าผมเลือกเป็นทางฝั่งของ Zigbee อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นเลยว่าด้วยความที่มันเป็นสัญญาณ Zigbee มันขยายสัญญาณได้เรื่อยๆและมันกินอุปกรณ์น้อยมากๆพอมันกินพื้นที่อุปกรณ์น้อยมากๆสัญญาณมันก็จะค่อยๆเสถียรเพิ่มขึ้นไปอีกอะเนาะสวัสดีคนดูด้วยนะฮะตอนนี้ ด้วยความที่ว่ามันรองรับอุปกรณ์เนี่ย ด้วยความที่เป็นอุปกรณ์นอกจากตัว gateway แล้วจะเป็นอุปกรณ์เซตต่อมาก็จะคือหลอดไฟเนาะด้วยความที่หลอดไฟเนี่ยเป็นตัวที่ต้องใช้อยู่แล้วสำหรับคนที่ทำบ้าน smart home เพราะคนที่ทำบ้าน smart home ทุกคนจะไม่มีหลอดไฟที่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติ หรือว่าเปิดปิดผ่านมือถือหรือว่าลดแสงเปิดแสงเนี่ยมันก็คงไม่เรียกว่าบ้าน smart home แล้วเนาะแต่ก็ต้องบอกตามตรงว่า ด้วยความที่มันเป็นอุปกรณ์ Zigbee นี่แหละมันเลยมีความเสถียรค่อนข้างมาก เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะทุกคน ก่อนอื่นต้องขอเช็คก่อนว่าหลอดไฟยังอยู่ครบไหม โอเค ตอนนี้หลอดไฟอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าตอนนี้หลอดไฟมันก็ยังเป็นสีขาวอยู่ แต่ด้วยความที่หลอดไฟตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีได้มันก็จะสามารถเป็นสีเหลือง แล้วถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะว่าด้วยความที่มันใช้คลื่นสัญญาณ Zigbee อ่ะมันจะเปลี่ยนสีได้ค่อนข้างเร็วมากๆ เรียกได้ว่ากด1วิสีเปลี่ยนเลยก็มีแบบเนี้ยตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆ พอผมเพิ่มมาเป็นสีส้มมันก็จะเป็นสีส้มแปรแต่ว่าตอนนี้ทุกคนไม่เห็นเนาะซึ่งผมต้องขออนุญาตปิดไฟก่อนแล้วกันเนี่ย เปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีแดงต่อแล้วโอเคแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีชมพูซึ่งทุกคนก็จะเห็นนะว่าตัวหลอดไฟนี่สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง16ล้านสีเลยนะทุกคนสามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้สีไหน ถ้าใครที่ชอบสีชมพูก็ใช้สีชมพูถ้าใครชอบสีแดงก็ใช้สีแดงอะเนาะ ต่อมาก็ต้องเปิดไฟกันต่อ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยนอกจากตัวหลอดไฟแล้วยังมีอุปกรณ์อื่นๆที่สามารถสร้างความว้าวได้อีกก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นตัวพวกของปลั๊กอัจฉริยะซึ่งปลั๊กอัจฉริยะนี่แต่ละคนก็อาจจะสงสัยว่ามันก็อาจจะเป็นแค่ปลั๊กธรรมดาแล้วมันจะมีความพิเศษอะไร ซึ่งนี่คือปลั๊กขึ้นชื่อว่าปลั๊กอัจฉริยะทั้งทีมันก็ต้องทำงานได้มากกว่าปลั๊กแบบทั่วไปอะเนาะ ปลั๊กอัจฉริยะเนี่ยสามารถทำให้อุปกรณ์สั่งงานเปิดปิดได้แบบอัตโนมัติ พร้อมกับการเรียกได้ว่าปรับพวกหม้อหุงข้าวก็สามารถเปิดปิดอัตโนมัติตามที่เราสั่งงานได้หรือว่าแม้กระทั่งตัวพัดลมผมก็สามารถทำให้มันเปิดปิดอัตโนมัติได้แต่เดี๋ยวผมเอามาทำให้ดูนะแต่หลังจากนี้ขออธิบายก่อนว่าด้วยความที่มันเป็นตัวคลื่น Zigbee เหมือนกันโดยปลั๊กตัวนี้สามารถกระจายสัญญาณให้ไกลขึ้นได้ โดยอุปกรณ์ที่สามารถทวนสัญญาณในคลื่นของ Zigbee ได้นั้นก็จะมีตัวของหลอดไฟ ตัวของปลั๊กอัจฉริยะแล้วก็รวมถึงพวก gateway สวิตช์อัจฉริยะแต่สวิตช์อัจฉริยะเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้อยู่ในเซตนี้ในช่วงเวลานี้แต่ในอนาคตอาจจะไม่แน่ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว door sensor บ้างแล้วนะทุกคนตัว door sensor เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงหน้าประตูที่ผมได้ใช้นะซึ่งจะเป็น door sensor ประมาณเนี้ย จะเป็น2จุดซึ่ง door sensor เนี่ยเมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะทุกคนมันจะมีไฟสีแดงๆกระพริบอยู่เพื่อส่งสัญญาณในการแจ้งเตือน ว่ามีคนเข้ามาในบ้านแล้ว หน้ามันจะมีไฟกระพริบอยู่นะทุกคน พอเวลามันมีไฟแจ้งเตือนเนี่ยแล้วก็ส่งมายังข้อแล้วก็ส่งข้อมูลมายังหน้าจอบนมือถือมันจะช่วยทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมีคนแอบเข้ามาในบ้านของเราแล้วนะแล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนั่นแหละแต่ถ้าเกิดตั้งกล้องวงจรปิดอีกมันก็สามารถซูมเข้าไปหาได้เลยนะว่าบุคคลคนนั้นคือใคร ซึ่งมันก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของความอุ่นใจให้กับเรามากขึ้น ซึ่งตัว door sensor เนี่ยมันสามารถทำงานควบคู่กับอุปกรณ์อื่นๆได้อีกไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟเมื่อเราเปิดประตูเข้ามาให้หลอดไฟเปิดอัตโนมัติเมื่อเราเปิดประตูเข้ามาให้ปลั๊กนี้เปิดอัตโนมัติแล้วก็ปลั๊กนี้ถ้าเกิดเราใช้ควบคู่กับตัวพัดลมพัดลมก็สามารถเปิดเองได้อัตโนมัตินะทุกคนหรือแม้กระทั่งการปิดประตู มันก็สามารถปิดพัดลมได้แต่โดยส่วนใหญ่ที่ผมลองใช้แล้วมันไม่ work ในเรื่องของการปิดประตูแต่มันจะไป work ในเรื่องของการเปิดประตูเข้ามาปั๊บแล้วตัวพัดลมเนี่ยมันก็สามารถเปิดทำงานได้เลย เมื่อมาถึง door sensor แล้วจะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวอุปกรณ์พระเอกตัวนี้เลยนะตัวอุปกรณ์พระเอกตัวนี้ก็คือตัวปุ่มเคาะอัจฉริยะเนาะเป็นปุ่มเคาะ4 account สามารถทำงานได้4รูปแบบไม่ว่าจะเป็นการกดปิด1ครั้งแล้วหลอดไฟมันก็จะปิด อ๋ออันนี้เปิดปิด1กด1ครั้งหลอดไฟเปิดแต่ว่ากด2ครั้งเนี่ยหลอดไฟมันจะปิดนะ แต่ถ้าเกิดอยากนี่กด1ครั้งหลอดไฟเปิดเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดอยากเพิ่มความสว่างนะ ถ้าเกิดใครที่อยากเพิ่มความสว่างเดี๋ยวผมต้องทำให้ดูแล้ว เวลาเพิ่มความสว่างนะแค่ผมหมุนไปทางขวาเนี่ยความสว่างก็จะเพิ่มขึ้นทันทีแต่ถ้าเกิดผมหมุนไปทางซ้ายเนี่ยความสว่างมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเหลือประมาณตามที่เราตั้งค่าไว้ผมตั้งค่าไว้ประมาณ 10% ไฟมันก็จะมืดๆแล้วนะทุกคนแต่ถ้าเกิดผมหมุนขวาเนี่ยนะพอผมหมุนขวาเนี่ยมันจะเพิ่มความสว่างมันเป็น 100% ซึ่งตอนนี้ด้วยความที่มันไม่ได้อยู่บนพื้นที่สูงมันก็จะไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ด้วยความที่มันใช้เป็นสีชมพูอะเนาะ สีชมพูเนี่ยมันก็จะไม่ชัดอยู่แล้วแต่เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีกันดูดีกว่า ถ้าเกิดเปลี่ยนสีแล้วมันจะมีความสว่างชัดเจนขนาดไหนสวัสดีคนดูทั้ง6ท่านด้วยนะฮะตอนนี้แล้วก็ขอบคุณคนที่กดไลค์มาประมาณ4คนนะ นี่ตอนนี้มันก็จะเริ่มเพิ่มความสว่างขึ้นมาแล้วแต่ว่าผมปิดไฟอยู่เนาะตอนนี้ ปิดไฟด้านบนนี่มันเลยดูแบบไม่สะท้อนเท่าไหร่แล้วบวกกับด้วยความที่หลอดไฟเนี่ยใส่บนขั้วนะมันเลยดูไม่ค่อยสว่างมากเท่าไหร่ นี่มันก็จะเริ่มจ้าขึ้นมาแล้วถ้าเราเลือกโหมดให้ดีๆ โอเคเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน ต่อมาเมื่อมันสามารถเนี่ยแหละมันเป็นพระเอกเนี่ยคุณลองจินตนาการเลยนะว่าถ้าคุณนอนอยู่บนเตียงแล้วด้วยความที่บ้านของคุณเป็นบ้าน2ชั้นเนาะแล้วดันมีหลอดไฟสักประมาณ 4-5 จุดเนี่ยแค่คุณกดประมาณ2ครั้งเนี่ยไฟทั้งบ้านก็สามารถปิดได้แล้วแต่คุณต้องไปตั้งค่าเอาเองนะว่าคุณอยากได้ให้มันปิดตรงหลอดไหนบ้างหรือว่าปิดทั้งบ้านแต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อจากผมมันก็จะมีวิธีการสอนอยู่แล้วอันนี้ก็ เราค่อยมาว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดผมกด1ครั้งไฟก็จะเปิดมันสามารถตั้งค่าให้เปิดทั้งบ้านได้เหมือนกันนั่นในช่วงยามเช้าเนี่ยแต่โดยส่วนใหญ่เช้าๆคนก็จะเปิดแค่บางจุดอันนั้นในบ้านคงไม่เปิดกันทั้งบ้านหรอกอันนี้ก็สามารถตั้งค่าได้อีกทีนึงแต่โดยส่วนตัวแล้วผมเลือกที่จะประมาณ ตั้งค่าไว้ที่ว่าปิด2ครั้งแล้วไฟปิดทั้งบ้านอะไรแบบนี้ก็จะโอเคกว่าสวัสดีคนดูทั้ง18ท่านด้วยนะฮะตอนนี้ ต่อมาแล้วก็จะถึงคิวของตัวหลอดเนี่ยตัวปลั๊กอัจฉริยะแล้วนะทุกคน ขออนุญาตถอดปลั๊กขั้วหลอดไฟก่อน อันนี้เราก็จะมาเริ่มแล้วตัวของปลั๊กอัจฉริยะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปลั๊กธรรมดาธรรมดานะถ้าเราอาจจะดูจากรูปทรงมันก็เป็นแค่ทรงกลมมีขา3ขามีขากลม1มีขากลม2แล้วก็มีปลั๊กเนี่ย ขาเอาไว้เสียบขาแบนกับขากลมแต่ถ้าเกิดคุณดูแค่นี้มันก็อาจจะดูธรรมดาไปแต่ถ้าเกิดคุณอยากดูแบบลงลึกเข้าไปอีกแค่เนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลย เนี่ยเมื่อผมเสียบปลั๊กนะทุกคน แป๊บนึงนะ โอเคเมื่อผมกดเสียบปลั๊ก แล้วก็กดปุ่มไว้เรียบร้อยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เอาพัดลมมาตั้งเนาะเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กพัดลมก่อน เมื่อเราเอาพัดลมมาใช้งานนั้นผมจะเอาพัดลมรุ่นนี้มาทำการทดลองนะทุกคน สวัสดีคนดู12ท่านที่เข้ามาดูอยู่ในตอนนี้ด้วยนะฮะ โอเค เมื่อผมเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะทุกคน โอเค ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าเมื่อผมเสียบปลั๊กเนาะตอนนี้พัดลมยังปิดอยู่แต่เมื่อเราอยากให้มันทำงานเราควรจะเปิดนะเปิดเบอร์1ครั้งทิ้งไว้เดี๋ยวผมปิดสวิตช์ก่อน โอเคผมปิดปลั๊กอัจฉริยะมันก็จะปิดแล้วเนาะแต่ถ้าอยากรู้ว่ามันสามารถทำงานอัตโนมัติยังไงเวลาตอนที่เรากลับบ้านมาเหมือนเรากลับบ้านมาร้อนๆเนาะเราก็อยากจะไม่อยากเอื้อมมือไปเปิดพัดลมแล้วอยากให้มันสามารถทำงานได้เลยเราแค่นั่งนอนเล่นโทรศัพท์อะไรแบบนี้มันก็สามารถทำได้โดยวิธีการผมทำงานควบคู่กับตัว door sensor เนาะผมได้ตั้งซีนเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ทุกคนเห็นเลยเมื่อผมเปิดประตูเข้ามา พัดลมมันก็จะเปิดอัตโนมัติเมื่อผมปิดประตูพัดลมก็ยังเปิดอยู่เพราะว่าเนี่ยแหละมันไม่มีการเขาเรียกว่ามันก็ยังสามารถเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเราได้เนี่ย พัดลมยังปิดอยู่แต่ถ้าเกิดผมอยากปิดนะมันก็จะมีอยู่2วิธีคือการที่จะปิดมันมีอยู่2วิธีเลยที่ผมไม่ต้องไปปิดปุ่มตรงนี้นะผมแนะนำว่าอย่าปิดปุ่มให้ไปปิดที่เนี่ย ตัวปลั๊กอัจฉริยะมันจะมีปุ่มอยู่นะตรงปลั๊กอัจฉริยะมันจะมีปุ่มด้านล่างให้เราสามารถกดเปิดปิดได้ แต่ตัวปุ่มพัดลมเนี่ยให้ตั้งไว้ที่เบอร์1หรือเบอร์2เบอร์3แล้วแต่ตามความชอบของพวกคุณเลย ซึ่งโดยปกติเนี่ย ผมที่บ้านผมเปิดเบอร์1ผมก็จะเอาเบอร์1แต่ถ้าเกิดบ้านคุณเปิดเบอร์3แล้วเราก็ชอบบรรยากาศเย็นๆก็สามารถใช้ได้เลยนะตรงเบอร์3เนี่ย ต่อมาเมื่อมันสามารถทำงานได้อัตโนมัติแล้ว มันยังสามารถทำอะไรได้อีกคุณสามารถเอาไปควบคุมทีวีได้แต่เอาไว้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมค่อยมาทำเป็นคลิปแทนนะว่ามันสามารถทำยังไงได้บ้าง ทีนี้ด้วยความที่อุปกรณ์ของหลอดไฟเซตนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ5อุปกรณ์เนาะ ซึ่งใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับพวกคลื่นสัญญาณไหมฮะหรือว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์เซตนี้ก็สามารถ คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ซึ่งด้วยความที่ว่าตอนนี้เป็นเซตด้วยความที่มันเป็นอุปกรณ์5ชิ้นที่แบบเริ่มต้นง่ายๆเนาะเหมือนตัวปุ่มเคาะ 4 Account เนี่ยนอกจากมันจะเป็นพระเอกของเซตนี้แล้วมันที่สำคัญนะมันแค่ใช้แบบเป็นปุ่มสวิตช์ใส่ถ่านเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปเดินไฟไม่ต้องไปจ้างช่างซึ่งเป็นเซตที่สามารถติดตั้งได้ง่าย ช่วยประหยัดเงินในระยะยาวมันประหยัดเงินยังไงคือมันประหยัดค่าไฟนะทุกคนโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดไฟไว้ตลอด24ชั่วโมงเหมือนถ้าผมอยากจะเปิดไฟปกติถ้าเกิดเรานอนอยู่เนี่ยแล้วเวลาเราจะเข้าห้องน้ำบางทีเราต้องเปิดถ้าเกิดคนที่มองไม่เห็นอ่ะจะเปิดไฟไว้ตลอดใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะกดปุ่มนี้1ทีแล้วให้ไฟติดหรือว่าเลือกในกรณีอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดห้องน้ำอยู่ไกลบ้านอยู่ไกลนอกห้องเนาะอยู่ไกลนอกห้องนอนเนี่ยเราก็แค่เปิดประตูห้องมาเนี่ยให้ตัว door sensor เนี่ยสั่งงานไปยังตัวหลอดไฟแล้วหลังจากนั้นตัวหลอดไฟก็จะทำการเปิดอัตโนมัตินะซึ่งไอตัวแบบนี้มันก็ยังสามารถทำได้อยู่ สวัสดีคนดูทั้ง3ท่านด้วยนะครับตอนนี้ซึ่งด้วยความที่ว่ามันสามารถทำได้มันก็จะช่วยประหยัดค่าไฟ ตรงที่ว่าเวลาเรากลับมาไฟมันก็ปิดมันไม่ได้เปิดทิ้งไว้ตลอด24ชั่วโมงลองคิดดูว่าการเปิดไฟตลอด24ชั่วโมง ในระยะเวลา30วัน31วันเนี่ยมันกินค่าไฟไปขนาดไหนแล้วแต่ถ้าเกิดเราใช้อุปกรณ์เหล่านี้มันก็จะช่วยประหยัดค่าไฟได้และถ้ามองมาในเรื่องของด้านความสะดวกสบายนะด้านความสะดวกสบายเนี่ยอย่างเช่นตัวพัดลมเนี่ยเราเปิดมาเรามันนอนปั๊บพัดลมมันก็ทำงานเป่าให้แล้วมันก็จะเย็นตัวสบายไปหน่อย ถ้าเกิดมองในเรื่องของความปลอดภัยถามว่ามันเพิ่มความปลอดภัยยังไงก็คือตัว door sensor มันสามารถเปิดประตูเข้ามาปั๊บแล้วมันก็จะส่งการแจ้งเตือนมายังบนหน้าจอมือถือนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมเอาประวัติการแจ้งเตือนมาให้ดูดีกว่า เนี่ยมันก็จะมีศูนย์ข้อความในแอปเนาะซึ่งมันก็จะมีประวัติการแจ้งเตือนอยู่ว่าผมเปิดประตูมาตอน1ทุ่ม ประมาณ 1 ทุ่ม 29 นาที 41 วิซึ่งมันจะให้ข้อมูลที่ละเอียดมากๆเพราะที่มันเป็นข้อมูลที่ละเอียดมากๆแล้วก็ เนี่ย มันจะย้อนให้เราดูเลยนะว่าเราเปิดเวลาตีเท่าไหร่กี่วินาทีอะไรแบบนี้สวัสดีคนดูหนึ่งท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะฮะ และด้วยความที่มันสามารถทำงานได้ขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าในเรื่องของความปลอดภัยถ้าเกิดใครใช้ควบคู่ตัว door sensor กับกล้องวงจรปิดบอกเลยเป็นคอมโบที่โคตรเทพแล้วอันนี้มันไม่ใช่สำหรับเซตเริ่มต้นแล้วแต่ตอนนี้ด้วยความที่เราเลือกกันที่เซตเริ่มต้นเนี่ยมันยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกก็คือเรื่องของตัว พวกนี้มันยังสามารถออกแบบซีนได้อีกนะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลว่าถนัดการใช้งานประเภทไหนซึ่งผมถนัดการใช้งานประเภทแบบนี้5อุปกรณ์นี้มันก็เลยตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายมากกว่าแต่มันก็ยังสามารถสานต่อไปสู่ในเรื่องของความปลอดภัยได้ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายเนาะผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยมันก็ค่อนข้างสะดวกสบายขึ้นเยอะเพราะว่าเราเปิดมาเรานอนหรือว่าเรานั่งทำงานเนี่ยมันก็สามารถเปิดพัดลมได้เลย แถมด้วยความที่ว่า มันเป็นเซตความสะดวกสบายที่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่เริ่มทำบ้าน smart home อะเนาะถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่มากๆถ้ามาเริ่มเซตนี้ก็โอเคมันเริ่มต้นง่ายติดตั้งง่ายแล้วก็ประหยัดงบอีกแถมตัวหลอดไอตัวพวกนี้ตัวปุ่มเคาะสวิตช์เนี่ยก็ไม่ต้องเดินไฟให้เสียเวลาไม่ต้องจ้างช่างให้เปลืองเงิน แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบโอเค ด้วยความที่หลอดไฟ Zigbee มันก็จะมี2แบบเนาะเป็นแบบ9วัตต์กับแบบ13วัตต์ถ้าใครชอบสว่างก็ไป13วัตต์ได้เลยแต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้ชอบสว่างมากก็เอาหลอดไฟ9วัตต์ก็เพียงพอแล้ว ถ้าเกิดใครอยากขยายอุปกรณ์เพิ่มเติมมันก็จะมีอีกเนาะเป็นพวกเรียกว่า motion sensor ออกมาใช้ control ควบคู่กับตัวอุปกรณ์ไซเรนเนี่ยซึ่งมันสามารถต่อยอดไปได้อีกแต่เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยมาทำให้โชว์กันทีหลังเนาะตอนนี้ด้วยความที่ว่าโอเคเป็นเซตสำหรับด้านความสะดวกสบายแล้วก็ด้านความปลอดภัยมันสามารถต่อยอดได้แล้ว ถ้าเกิดคนที่เป็นมือใหม่จริงๆอ่ะ ผมแน่นอนว่าถ้าคนที่เจอปัญหาเลยนะคือบางคนใช้งานตัว gateway ไม่เป็น พอใช้งานตัว gateway ไม่เป็นเนี่ย คุณก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ยังไงแต่อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะซึ่งผมมี offer ให้อีกถ้าเกิดใครซื้อจากผมแน่นอนว่าเราจะมีการสอนการเชื่อมต่อลง gateway อีกทีนึงแล้วรวมถึงแจก scene ให้ด้วย scene นี่ก็คือการทำให้อุปกรณ์สามารถทำงานได้แบบอัตโนมัตินะพอเรามันทำงานได้อัตโนมัติเราก็จะสะดวกสบายไปแล้ว ไม่ต้องมานั่งกดปุ่มปิดผ่านมือถืออันนี้ก็เบาใจไปหน่อย โอเค สวัสดีคนดูทั้งสองท่านตอนนี้ด้วยนะฮะ ไม่ทราบว่าเคยเริ่มใช้อุปกรณ์ smart home ไหมเอ่ย